โอ้ย กินส้มแล้วก็เปรี้ยวปากเนาะ
ฮะ
พ่อใหญ่ ข้อยอยากกินส้ม
อยากกินส้ม
ไปหาส้มมาให้ข้อยกินเลยบ่
โอ้ย ไปเนาะมา เดี๋ยวจัดการให้
ไปเอามาให้
แป๊บนึง แป๊บนึง
อ้าว มาแล้วติ
มาแล้ว
ป๊าด มะม่วงงามแท้เฒ่า เจ้ามาแต่ไสหั่น
อย่าปาก ไปลอยทางยาชีมา
อ๋อ
ว่าแต่มะม่วงนี่ เฮ็ดอะไรกินมันสิแซ่บจังวะ
ฮะ เจ้าว่าจั่งใดเกาะ เจ้าว่าเฮ็ดจั่งใดซั่น
โอ้ย ก็ข่อยบ่ฮู้ล่ะ ข่อยจั่งถามเจ้าหั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ย เนาะ
ส่ำนี่ก็ว่าเนาะ บ่ฮู้อีหลีติ
ก็บ่ฮู้ตั๊วเนาะ ข่อยจั่งถาม
เบิ่ง เบิ่ง ซั่นบ่ฮู้ก็ได้ นี่ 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 เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ นี่
ฮะ
นี่ คุยแจ่วปลาแดกแซ่บๆ จั่งซี้ นี่ โอ้ย มันติดกัน
เออ
จั่งซี้
โอ้ย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้ย เจ้านั่นแซ่บอยู่ แต่ข่อยนี่มันแสบ โอ้ ตาย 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 ตาย
ข่อยใส่ปากข่อยได้ล่ะ
ปากเจ้าอยู่ แต่เจ้าชิดแจ่วใส่ตาข่อยไหม
ฮะ
โอ้ ตาย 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 ตาย
ถืกเจ้าติเฒ่า <laughs> ข่อยบ่เห็นเนาะ
เนาะ มากกว่าเนาะ
ไปล้างใช่ไหม โอ้ย จะแม่นเปรี้ยวคัก
เปรี้ยวคักโอ้ยยายเนาะ สุดยอดเลยว่ะ
ไม่หยัง
กินแปลกๆ ว่ะ แปลกหยังคือเหม็นได้วะ ปลาแดกก็บ่เหม็นนะ เฮ้ย เท้า หอย หอย
หอยอยู่ไส
หอย
หาบอกไปทั่ว มันบ่แม่นปลาแดกติ
มันแปลก หอย
หอยอยู่ไส
โอ้ย เนาะ
ยาย
เบิ่ง เบิ่ง
เฒ่าห่า
มัวแต่กิน
ข้อยก็ลืมเนาะ
เบิ่งน้องสาวพุ่นน่ะ เลียลิ้นอยู่แหลบๆ อุ้ย โหดเกินไป เจ้าก็ได้เนาะ
เจ้าไปเด็กไปไงฮะ
สิอาบน้ำ
อาบน้ำ อ๋อ
เออ ยาย
ฮะ
เจ้าสิบ่อาบน้ำติ
อุ้ย ข่อยบ่อาบดอก หนาว หนาวก็แล้ว สิกินเนาะก็ยาดอก
โอ้ย สงสารเด้
เอ้า แต่สิสงสารข่อยเฮ็ดหยัง
ข่อยบ่ได้สงสารเจ้า ข่อยสงสารน้องสาวเจ้าน่ะแหม
เด้อไอ้ มันสิเกี่ยวกันกับเจ้าเด้อ มันสิยากหยังเจ้าเด้อ
ข่อยย้านมันเหงา สามมื้อบ่อาบน้ำน่ะ น้องชายข่อยก็บ่กล้าไปหาคือกันนั่นล่ะ
เว้าไปเจ้าเบิดเนาะ อุ้ย อาบก่อนเนาะจ้ะ
เฮ้ย
พ่อใหญ่
ฮะ
น้ำก็อาบแล้ว แลงอย่าลืมเฮ็ดการบ้านเด้อ
โอ้ย การบ้านจั่งใด
คือว่าซั่น
เฒ่าบ่แฮงแล้ว
ว้าย เฒ่าจั่งใด
สิไปหาเยี่ยวยังยากอยู่คุมื้อนี่ หนาวปานนี้
เยี่ยวอยู่ข้างบ้านหั่น
โอ้ย
ลาวหังเฒ่ากว่าเจ้าอีก ลาวส่งการบ้านให้ข้อย
ฮะ